ขยับมาดูภารกิจของผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธ์กันต่อนะครับ อย่างที่ได้เกริ่นบอกกันไปเมื่อวันนี้ไปพายเรืออยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ
ใช่ครับ
ไปเก็บขยะเนื่องจากว่าวันสิ่งแวดล้อมโลกห้า
อืม
มิถุนายนนั่นเอง นี่คุณผู้ชมครับ นักข่าวไปกันตั้งแต่เช้าเหมือนกันนะครับ
<chuckles> ใช่ไปตามเช้าเลยแหละ
เนี่ยแถวแถวสะพานพระรามแปดเนี่ยนะครับ นี่เจ้าหน้าที่บางส่วนก็ต้องมาช่วยกันเก็บขยะนะครับ เนื่องจากว่าท่านผู้ว่าลงพื้นที่ไปมีเรือคายัคทั้งหมด ห้าสิบแปด ลำนะครับ เปิดงานรวมพลเก็บขยะในแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็จะเดินหน้าปลูกต้นไม้ที่ลานใต้สะพานพระรามแปดนะครับ คุณชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับ นี่ไปแล้ว
โอ้โฮ
ด้วย
นี่ผู้ว่าหรือนักกีฬา
ลักษณะ เออกำลังจะบอกเลยว่าลักษณะเหมือนนักกีฬามาก
<chuckles> ใช่
คือแกแข็งแรงอ่ะ
เออ อืม
วิ่งก็ได้ ใช่ไหม
หน่วยก้านดีเชียว
โอ้ ดูดิ แข็งแกร่งในปฐพีจริงๆ
เต้นก็ได้
เนี่ยคุณผู้ชมแล้วนอกเหนือจากการพายเรือคายัคเก็บขยะแล้วนะครับ ไปร่วมกันปลูกต้นไม้ภายในสวนหลวงพระรามแปดจำนวน หกสิบเก้า ต้นด้วย
เออ
ผู้ว่าบอกเลยครับ เดี๋ยวจะเสนอให้พี่น้องกทมช่วยกันปลูกต้นไม้ หนึ่งร้อย ต้น ในวันอาทิตย์ เชื่อว่าภายใน สี่ ปี จะปลูกต้นไม้ได้มากถึง หนึ่ง ล้านต้น
อืม
นี่วางแผนระยะยาวเลยปลูกกันทุกวันอาทิตย์นะครับ
ครับ
เพื่อลดภาวะเรือนกระจก นี่นะครับนักข่าวไปถามต่อเกี่ยวกับประเด็นที่เมื่อวานนี้สังคมตั้งคำถามว่าที่เขาบอกว่าได้งบประมาณในการขุดลอกคูคลองในกรุงเทพมหานครแค่สองคลองอ่ะ
ครับ
เนี่ยเมื่อวานก่อนที่น้ำท่วมใช่ไหมฝนตกท่านผู้ว่าก็ไปที่สำนักการระบายน้ำช่วงกลางดึก
นี่ ๆ ๆ สี่ทุ่ม
ใช่ไหมครับแล้วก็มีการสอบถามจากทางคุณสมศักดิ์ผู้อำนวยการสำนักการระบายน้ำเกี่ยวกับงบประมาณในการขุดลอกคูคลองซึ่งตอนนั้นเนี่ยคุณสมศักดิ์เขาตอบมาบอกว่าก็ได้งบมาแค่สองคลอง
ใช่
จากทั้งหมด หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ คลอง
ครับ
โอ้โหพอได้ฟังแบบนั้นมันก็เลยเกิดคำถามเลย
อาเฮ้ย แค่ได้ ได้แค่ สอง คลองจริงเหรอ?
เออแล้วงบไปไหนหมด
ใช่
คุณชัชชาติอธิบายเพิ่มเติมวันนี้นะครับว่าวันนั้นน่ะผมไปตรวจดูข้อมูลที่ศูนย์ควบคุมระบบป้องกันน้ำท่วมแบบกระทันหันแล้วก็มีการเชิญคุณสมศักดิ์มาสอบถามแล้วจังหวะนั้นน่ะมันก็จะมีไลฟ์ Facebook อยู่ด้วยเป็นการถามแบบท่านไม่ได้เตรียมตัวมาก่อนอ่ะ
ครับ เออ ถามสดเลยอะ
เออถามแบบกระทันหันน่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้มันก็อาจจะแบบไม่ละเอียดไม่รอบคอบไม่ครอบคลุมนะครับเพราะฉะนั้นวอนอย่าไปตำหนิท่าน
เออ อืม ครับ
งบจริงๆอ่ะปีหกห้าขุดลอกคูคลองเนี่ยสี่สิบสองคลอง
อืม
ไม่ใช่แค่สองคลอง
ครับ
แล้วก็ย้ำนะฮะว่ายังคงเดินหน้าทำงานอย่างต่อเนื่องเนื่องจากว่า อุโมงค์ระบายน้ำเนี่ยเอาจริงๆจะไปหวังพึ่งอุโมงค์อย่างเดียวก็ไม่ได้เพราะหน้าที่ของเขาเนี่ยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แค่
เออ
สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
อืม
ขุดลอกคูคลองก็ยังคงต้องเดินหน้าต่อฮะ
ครับ
อย่าไปอย่าไปว่าอะไรท่านนะผมว่าผมว่าท่านเป็นคนที่ตั้งใจทำงาน แล้วก็รู้ข้อมูลละเอียดเลยเราถามอะไรท่านตอบได้หมด ก็ต้องชื่นชมท่านด้วยนะครับ ครับก็ดีครับผมว่าก็คงต้องลุยฮะแล้วก็มันเป็นหัวใจในการระบายน้ำนะผมว่าคงเป็นนโยบายแล้วอย่างที่เคยพูดมันไม่ได้ใช้ตังค์เยอะนะ แต่ว่ามันมันช่วยเพิ่มประสิทธิภาพแล้วก็ยังไงก็ตามเราก็ยังต้องพึ่งคูคลองท่อระบายน้ำอยู่ไอ้อุโมงค์เป็นแค่ส่วนประกอบอาจจะแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของการระบายน้ำอ่ะแต่เรื่องตัวใหญ่ยังอยู่ด้วยคูคลองแล้วผมว่าปัญหาหลักที่เจออย่างหนึ่งที่เราลงพื้นที่คือว่าไอ้การก่อสร้างต่างๆเนี่ยบางทีไปตัดไอ้คูคลองใช่ไหมถนนอุโมงค์รถไฟฟ้าเนี่ยไปตัดไอ้แนวคูคลองเดิมมันต้องไปไล่จี้เลยว่าเราต้องทำท่อลอดหรือว่าให้คลองมันต่อเนื่องเพื่อเอาน้ำไปได้ ผมว่านี่ก็คือในภาพรวมต้องอันนี้ต้องลุยแล้วครับแล้วก็ผมว่าไม่ได้ใช้งบประมาณมากครับ
อืมปัญหาในกรุงเทพอะเนาะมันทับซ้อนแล้วมันพันกันหลายอย่าง เพราะฉะนั้นผู้ว่าลงพื้นที่ทุกวัน
ครับ ก็ต้องค่อยๆทำ
แล้วก็ดูทุกเรื่องเดินหน้าไปพร้อม ๆ กันหมด
ใช
มัน่แก้อย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้นะครับคุณผู้ชม
ครับ
วันดี สนุกฟรีดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้